อ๋อรู้ครับรู้ครับ วันที่1วันอะไรนะวันเสาร์มะ คืนวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์ครับ
โอ้ทราบมากเลยครับเพราะว่าก็อยากให้มันเกิดขึ้นให้ได้ภายในปีนี้นะครับเพราะว่านอกจากเราจะครบ 20 ปีแล้วก็ยังเป็นปีที่ผู้ก่อตั้งภาควิชาของเราอาจารย์สาธิต ก็ได้เกษียณอายุราชการ นะครับก็ ถือว่านอกจากจะทราบแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการริเริ่มด้วยนะครับที่จะทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ
ทราบค่ะทราบจาก การประชุมภาควิชาค่ะอาจารย์เจษฎาได้แจ้งในที่ประชุมภาคค่ะ
ทราบสิคะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครูไม่เคยไปเลยไม่ว่าจะชุมนุมศิษย์เก่ารุ่นไหนรุ่นไหนแต่ปีนี้ยังไงครูต้องมาเพราะว่าเป็นปีที่อาจารย์สาธิตเกษียณอายุราชการ
ครับ
ค่ะ ทราบค่ะ วันที่ 1 เสาร์ที่ 1 ตุลาเรามีงาน 20 ปี FoodEng เรานะคะ
ถ้า20 ปีก็คงต้องย้อนไปตั้งแต่อาจารย์เรียนปริญญาตรี นะคะเรียนปริญญาตรีที่นี่ จนถึงวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นลักษณะของ ก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่คิดว่า ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือ ภาควิชาก็ยังมีอาจารย์สาธิตอยู่ นี่คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าหากเปลี่ยนก็คงเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้างภาพรวมอุปกรณ์อะไรที่ใหม่ขึ้นมีอาจารย์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็นักศึกษาเยอะขึ้น
ภาควิชาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครูก็ไม่ค่อยรู้นะแต่รู้ว่าครูก็แก่ลงทุกวันถ้าครูมาแล้วครูไม่เจอพวกคุณครูคงจะเสียใจมากๆเลย
20 ปีเร็วนะคะ ความรู้สึกว่า อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ตั้งแต่อยู่ชั้น 1 ขึ้นมาชั้น 2 แล้วก็ห้องนี้ก็อยู่มา 10 กว่าปีแล้ว แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้ว เราจะเห็นว่าเรามีตึก ชั้น 2 ของเรานะคะ ชั้น 3 เป็นห้องเรียน แล้วก็ข้ามฟากไปฝั่งนู้นก็คือเป็นช็อป แล้วก็ชั้น 3 ของโรงอาหาร การเปลี่ยนแปลงทีละนิดก็อาจจะดูไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเรามองจนภาพใหญ่ก็จะเห็นว่าเรามี พื้นที่การเรียนการสอนเพิ่มขึ้นมากมายค่ะ
ที่20 ปีที่ผ่านมานี่ถ้านับย้อนตั้งแต่ผมเรียนมันก็จะก่อน 20 ปีนิดๆก็คือประมาณ 24 ปีละก่อนที่จะมีภาควิชาเปลี่ยนไป หลายอย่างทั้งในด้านความรู้จักและความเข้าใจของคนในสังคมนี่ก็คือเยอะขึ้นเพราะว่าวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันเข้าใจได้ยากในตอนแรกนะครับแต่ในปัจจุบันนี่วิศวกรที่ทำงานด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมอาหารเนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วไปละนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการมากในหลายๆของหลายๆอุตสาหกรรมด้วยนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพอื่นๆก็คงเป็นนะครับช็อปเราก็คงพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับมีแลบหลายที่มากยิ่งขึ้นเครื่องมือมากมายขึ้น อาจารย์เองก็มีอาจารย์ใหม่ๆเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับ แล้วก็จริงๆเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะจนกระทั่งอาจารย์สาธิตจะเกษียณเนี่ยหมายความว่าเราก็จะสูญเสียบุคลากรต้องออกไปละหนึ่งท่านนะครับนอกนั้นก็ถือว่าเราได้บุคลากรใหม่ๆมาเยอะนะครับส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับ ความประทับใจมันก็เยอะตั้งแต่เป็นนักศึกษาจนกระทั่งเป็นอาจารย์ ถ้าเป็นตอนเป็นนักศึกษาก็คงมีความประทับใจในช่วงการทำโปรเจกต์นะครับเพราะว่าเราช่วยเหลือกัน นะครับหรือแม้แต่รุ่นพี่รุ่นน้องเราก็ช่วยดูน้องๆทำโปรเจกต์เมื่อมีอะไรที่ประสบความสำเร็จเรารู้สึกดีใจ นะครับส่วนถ้าตอนเป็นอาจารย์นี่ก็คงไม่แคล้วตอนแรกๆที่มาสอนแล้วมีนักศึกษาโปรเจกต์บ้างนักศึกษาที่เราสอนเป็นคลาสแล้วก็เรียนจบ ทุกครั้งที่นักศึกษาแต่ละรุ่นเรียนจบนี่ก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจเนาะแล้วก็รู้สึกดีใจไปด้วยนะครับก็ เป็นอย่างนี้มาหลายๆไซเคิลนะครับก็ยังประทับใจไม่รู้ลืมทุกครั้ง
20 ปีที่ผ่านมา อะไรเปลี่ยนไปบ้าง ส่วนที่ ตัวอาจารย์ก็เปลี่ยน สองส่วนนะตัวอาจารย์เปลี่ยนแล้วก็ตัวนักศึกษาเปลี่ยนนะครับตัวอาจารย์ก็ หลายคนไปเรียนศึกษาต่อต่างประเทศก็เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ทำงานวิจัยที่ตัวเองถนัดขึ้นมันก็เชี่ยวชาญมากขึ้น เวลาจะไกด์นักศึกษาก็ไกด์ได้ดีขึ้นคมขึ้น นะครับส่วนนักศึกษาที่เปลี่ยนไปก็ ผมว่ากวนตีนขึ้นเยอะเด็กรุ่นนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้แม่งปวดหัวกับมัน แล้วก็ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีมากขึ้นนะที่จะไปทิศทางของภาควิชาที่มันคมขึ้นนะครับ
ยากมากลูก จริงๆ ถ้านึกออกก็จะนึกถึงรุ่นเก่าๆนะคะ รุ่น1รุ่น2รุ่น3สมัยที่อาจารย์ยังท้องแล้วก็ สอนลูกศิษย์ไปนะคะ หรือว่ สมัยที่อาจารย์เพิ่งไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วโทรไปหาอาจารย์พออาจารย์บอกอยู่อังกฤษโอเคโอเคอาจารย์วางหูแค่นี้แหละ ตกใจคือเหมือนกับว่าโทรไปหาต่างประเทศแล้วมันเปลืองค่ะ ก็แล้วก็นึกถึงพวกลูกศิษย์รุ่นต่อเนื่องค่ะคิดถึงค่ะเรามีแค่ไม่กี่รุ่นนะคะที่ได้รู้จักกันค่ะ
ลูกศิษย์คนไหนเพราะอะไร เอ๊ะเดี๋ยวนะมีรูปที่ผม วางไว้เป็นลูกศิษย์รุ่นที่ 5นะครับลูกศิษย์รุ่นที่5ให้รูปนี้กับผมไว้แล้วก็ผมก็เอาไว้อยู่ที่ห้องทำงาน ก็ จะคิดถึงใครเป็นพิเศษก็ไม่ได้คิดถึงมารวมกันทั้งรุ่นเลยนะครับเป็นรุ่นที่5รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมเรียนจบแล้วก็กลับมาสอนเป็นรุ่นแรกนะครับก็เลยมีความผูกพันกับตัว ไอ้พวกรุ่น5นี้มากกว่ารุ่นอื่นๆครับ
คิดถึงใครจริงๆแล้วคิดถึงทุกรุ่นนะ Kirati คิดถึงตั้งแต่รุ่นหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นวิศวะอาหารตั้งแต่อยู่กับวิศวะเกษตรมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็อยากเจอทุกคนค่ะ
โอ้มัน จะเพาะเจาะจงเดี๋ยวก็น้อยใจกันแย่นะครับ จริงๆก็คิดถึงทุกคนนะ แต่ให้เป็นพิเศษหน่อยก็คงช่วงที่ผมเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างเป็นนักวิจัยกับอาจารย์ ตอนนั้นได้ดูแลโปรเจกต์ก็น่าจะเป็นรุ่นของอาจารย์เหาเนาะ นะครับ ตอนนั้น เราลุยกันมาก เพราะว่าผมเองก็ลงไปทำกับเด็กๆด้วย นี่ก็รุ่นหนึ่ง เช่นพวกก้อยอย่างนี้เนาะ นะครับ ที่ทำมะขามนะครับ เครื่องอัดมะขามกัน อันนั้นก็ถือว่า ผมเองก็ลงไป ลุยด้วยนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ประทับใจมากๆอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นไหนเดียเรียกตัวเลขไม่ถูกนะครับ ก็ตอนนั้นผมมีกลุ่มโปรเจกต์ทั้งหมด 3-4 กลุ่มเลยนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุภเกียรตินะครับ ชลพันธ์ นะครับ ไอ้ไว้นะครับ ที่ดูแล้วโอ้มันไม่ไหวเนาะ นะครับ ก็เด็กๆ 3-4 กลุ่มนี่ก็อยู่กัน บางในกลุ่มก็มีปัญหากันบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมก็ยังมีเวลาให้เด็กๆเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำงานที่ปรึกษาอะไรมากนะครับ ก็รู้สึกว่าเด็กๆพวกนี้เนี่ยสามารถใช้โอกาส ในการเข้ามาพบผมแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ดีมาก เก่งกันทุกคนนะครับ อย่างไอ้ไว้นี่ก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเรียนจบปริญญาโทแล้วมั้ง นะครับ ทุกๆคนก็ได้งานได้การทำในที่ดีๆนะครับ ก็ประทับใจรุ่นนี้มาก เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่จำได้นะครับ นอกนั้นก็ถือว่าจำได้ทุกรุ่นแหละนะครับ แต่ก็ มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันไปนะครับ
ก็เวลานึกถึงวิศวกรรมอาหารโดยส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะนึกถึงภาควิชาแล้วก็นึกถึงอาจารย์ทุกๆท่านที่สอนแล้วก็ทำงานอยู่ในภาควิชาแต่สิ่งหนึ่งที่นึกถึงอยู่เสมอแต่ว่าไม่สามารถที่จะยึดไว้ได้ทุกๆวันก็คือนักศึกษาเข้ามาเรียนเสร็จแล้วก็จบไป ทันทีที่จบไปเราก็จะยังนึกถึงเขาอยู่นะคะแล้วก็ดีใจที่วันนี้ศิษย์เก่าได้มีแนวความคิดที่จะจัดงานอย่างนี้ขึ้นมาก็อยากจะเชิญชวนให้ศิษย์เก่าวิชาอาหารทุกคนได้กลับมาเยี่ยมกันที่ภาควิชานะคะเพราะว่าอาจารย์ทุกท่านก็คิดถึงทุกคนค่ะ
ก็โอกาสดีนะคะที่ฟู้ดเรามาได้ถึง 20 ปี อาจารย์ก็ไม่นึกหรอกนะคะ ว่าอาจารย์จะเห็นตั้งแต่รุ่น 1 จนมาถึงรุ่นนี้นะคะ วันที่ 1 ตุลาอาจารย์อยากให้ทุกคนมานะคะ มาเจอหน้าอาจารย์ อาจารย์เก่าๆ อาจารย์ใหม่ๆนะคะ เรามีอาจารย์ 10 กว่าท่านแล้ว มีรุ่นพี่รุ่นน้องมากมายเป็นร้อยคนนะคะ อยากให้มาให้ได้ ถือเสียว่าเป็นวันรวมรุ่นและโอกาสสำคัญนะคะ วันนี้ก็คืออาจารย์สาธิตนะคะ ท่านก็ได้มาอยู่กับเราจนถึงรุ่นที่ 20 นี้นะคะ มาให้ได้นะคะ
ก็ ครูก็อยู่ที่นี่มา 25 ปีนะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีวิศวะอาหาร ปกติชุมนุมศิษย์เก่าเนี่ยอาจารย์ส้มไม่เคยมานะคะ ปีนี้ครูให้ความสำคัญมาก แล้วก็ครูก็อยากจะเชิญศิษย์เก่าทุกคนนะคะ ที่เป็นศิษย์รักของอาจารย์สาธิตตั้งแต่รุ่นหนึ่งลงมาจนถึงปัจจุบันก็มาร่วมมุทิตากับอาจารย์ที่เกษียณอายุราชการปีนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการสัมมนาหรือพบปะกันในระหว่างวิศวกรรมอาหารเนี่ย ที่จบไปแล้วก็อยากให้มีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าในโอกาสพิเศษนี้นะครับนอกจากเราจะครบรอบ 20 ปีของการก่อตั้งภาควิชาแล้ว ก็จะเป็นปีที่นะครับอาจารย์สาธิตของพวกเราหรืออาจารย์ปู่เนี่ยนะครับเกษียณอายุราชการผมก็คิดว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของพวกเราครั้งนี้เนี่ยเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้านับให้อาจารย์สาธิตเป็นศูนย์กลางพวกเราก็เหมือนกับศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน นะครับถึงแม้ผมก็จะเป็นอาจารย์ของนักศึกษาหลายคนแต่จริงๆเราก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์สาธิตด้วยกันนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์สาธิตพร้อมกับเฉลิมฉลองที่ภาควิชาเราก็ดำเนินการมาครบ 20 ปีแล้ว แล้วก็ยังมีอนาคตสดใส รออยู่ข้างหน้าด้วยครับ
ก็อยากให้พวกเองมากันเยอะๆ ข้าก็คิดถึงพวกเอง นะพวกเองก็จะได้มาเจอกันเองในกลุ่มด้วยรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็มาเจอพวกอาจารย์ด้วย มากินเหล้ากันมา แล้วเจอกัน
โอเคครับ ก็ แค่นี้แหละครับ <laughs> จบแล้วครับ
ไม่เทคเลยนะนี่นะ
อ๋อครับ
พัฒนาแล้วนะ
ครับ